สวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสู่ขุสุขคนค่ะพบพอกับหนูเล็กคนบ้านนาเจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะพี่น้องค่ะ มาแล้วมาแล้ว มาหอดทงหอดท่าแล้วค่ะพี่น้อง มาเบิงมาเบิงมาเบิง ว่ามันงัวเสียไปใส่พี่น้อง พ่อน่ะ สีขาวของน้ำเอื่อยสันบ่คะ เฮ้คะ สีขาวของน้ำเอื่อยบ่คะ แม่เบาน้ำคือแลนหนีวะ จังไหนกันนี่เออ มาเบากันก่อน ฮะ ผลพี่น้องไปฟ้องแม่แล้วคน เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ยด่ามันเลยหน่อยด่ามันเลย เอาพี่น้องเอาเอาเอา เนี่ย มีเด็กน้อยดื้อตัวหนึ่ง มีเด็กน้อยดื้อตัวหนึ่ง นั่นแม่ให้เป็นได เขาข้อก็บ่ได้บานี่ออกมาจังได ออกมายังไง ตอนออกนะออกมายังไงเขาก็บ่ได้บาเนี่ย หยุดนะ หยุดนะ มาเลยมาเลย พี่น้องออกมาลักเหรียญ เขาข้อขึ้นก็บ่ได้บาน เป็นไดบานนี่ยาหลายปานนี่กินทำแม่ เงียนน้อย ลักออกคอค่ะแม่เอิญหาลูกเสีย เป็นไดล่ะบานนั้น สิพาขอย่างไปใส่คะ เงียน เงี้ยผุน สิตัวเขายางอ้อมคอกเด้อเนาะนี่เนาะ เงียน เห็นหยาพ่ออยู่บ่พูน อยู่ซาเล้งมันเห็นบ่เห็นบ่ เห็นหยาพ่อบ่พูนอยู่พุ่นน่ะ ป้าดพี่น้องเบิ่งเด้อ หลังบรรยากาศหลังเลิกงานค่ะพี่น้องพระอาทิตย์กำลังจะตกดินจ้าแล้วก็ เขาเขียวๆนั้นกำลังขึ้นค่ะพี่น้องเห็นแสง เห็นสีเขียวๆเริ่มจะสอดมาแล้วคือเขานะคะพี่น้องคะ แต่ว่ากับบ่ท่านรู้ว่าจะห่างหรือจะทีนะคะแต่ว่าผู้บ่าวบอกว่า น่า จะห่างนะคะเพราะว่าเขาบ่เกิดค่ะพี่น้อง ป่วนป่วนป่วนพี่น้อง เบิ้งลูกข่อย เบิ้งลูกข่อยเบิ้งลูกข่อย โพดโพ มาสร้างวาแถมมาหาลักกินหยะ แม่ก็ห้องหาบัดนี้ลูกเสีย แม่ก็ห้องหาบัดนี้ลูกเสียนั่น ว่าละตัว ผลค่ะเริ่มจะ อยากกินยากันแล้วค่ะเพราะว่าเห็นคนมาเห็นแม่มาเห็นพ่อมานะคะก็จะสิได้กินเพิ่นว่านะคะเดี๋ยวหนูเลยสิพาไปลัดค้างทางหุ่นพี่น้อง น้องเฮียนจะรู้บ่ว่าเขายางลัดนะคะเพราะว่าเพิ่นยางไปทางพุ่นแล้ว พู้นค่ะพี่น้องคะ เขาสอดกันวะ นี่ ไหน ไหน ไปฟ้องเอื้อยติคะ ไปฟ้องเอื้อยติคะ แม่กะฮวนค่ะ ลูกเสียค่ะ แม่กะฮวนจ้า นี่ค่ะ อยากหญ้ากะอยากค่ะ ลูกเสียกะพ้องนะคะ มา มาเข้าคอกเลย ได้ยินเสียงรถมอไซค์พ่อบ่ มาแล้วพี่น้อง ยินเสียงมอไซค์หรือเปล่า เข้าได้บ่ ฮะ แฮ่ เบิ่งสิเปิดให้ ตอนออกออกจังใดวะ ตอนออกออกจังใดคะ ตอนออกออกจังใดคะ มาค่ะ มา หมูไรมันมา <laughs> แง่ แง่ เริ่มจะห้นค่ะ แม่ก็จะห้นนะคะ กะหลอกให้หนูเล็กย่างอ้อมคอกอยู่นี่แหละค่ะพี่น้อง เหียนน้อย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่เข้าคอกนั้น บอ บอ ไปคอกเจ้าของ สิไปเข้านำเอื้อยจังใดก็ได้เลย เบิ่ง โอ้ ไปเลย แม่ไขคอกหั่นละไป ออกได้ เข้าบ่ได้ จังใดก็ ฮะ เข้าแล้วค่ะพี่น้อง เอื้อยก็อยากออกนำ เจ้าของออกมาเลาะเล่น คนค่ะ ไปแล้ว แม่นหยังก็อันนี้ก็ได้ รวยเป็นหยัง รวยอยากออกเตี่ย ฮะ รวย รวยมาพี่ รวยก็พอรวยบานนี่ ห้นละจ้า เดี๋ยวพ่อก็เอามาเกือ ย่างห้นละจ้า ทางหนึ่งกะห้านคอกละบาน <laughs> เบิ่งพี่น้อง อีนี่มันสิเฮ็ดจังใด เบิ่งสิพามาเบิ่ง อันนี้ก็บ่ธรรมดาเด้จ้านี่ นี่บ่ธรรมดาเด้ เห็นหญ้าพี่น้อง เพิ่นยื้อจ้า แต่ละตัวยื้อ เป็นไดพี่น้อง พี่น้องดู พี่น้องดูความดื้อของมัน ได้กินนำเขาอยู่บ่คะ ถึงบ่คะ ถึงบ่คะ จะกินโทรศัพท์บ่คะ โทรศัพท์น่ะกินไม่ได้ มื้อนี้พ่อก็ได้หญ้าแพงโกล่ามาฝากต้อนจ้า นี่ หนูกะสิยื้อๆ นำหญ้าแหน่จักหน่อยนะคะ แต่ละตัวกะห้นค่ะพี่น้อง ลนแล้วหนูลนแล้วหนูอยากกินมากเลย มา เอาแล้ว เอาแล้ว <laughs> หมู หมูเบิ่ง หมูเบิ่งคอ โอ้ยเนาะ หลุนเอ้ย หลุนเอ้ย อันความดื้อนี่ให้มันลดหลั่นกันแน่จ้า ความดื้อนี่มันลดหลั่นกันแน่จ้า นี่ นี่ มันลดหลั่นกันแน่จ้า มันลดหลั่นกันแน่จ้า โพดโพ บักโมบักแตง ย่านแต่กันได้ลื่น พู้นนะจ้า เหียนกับเข้าคอกนำแม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า โน่น กินหญ้านำแม่เรียบร้อยละ ว่า มาปันเอื้อยแน่เหียน เหียนมาปันเอื้อยแน่ เหียนมาปันเอื้อยแน่ ยื้อบ่ถึงนำเขาติล่ะ เฮ้อ นี่ค่ะ น้องเหียนรายงานตัว โอ้ย มันหยังกะเหียนเนี่ยฮะ น้องเหียนรายงานตัว กินหญ้า แซ่บแล้วค่ะพี่น้อง นี่น้องเหียนกำลังกินหญ้ากับแม่จ้า นี่ ได้หญ้าแพงโกล่ามาฝากต้อนนะคะ มื้อนี้นะคะ เลาะกินหญ้าอยู่ข้างนอกกับแต่เพิ่น ใส่ละนี่ ได้กินแล้วบ่คะ ขอบคุณค่ะ <laughs> เป็นไงคะ ได้กินแล้วบ่ค่ะ บาดนี้ค่ะ ฮ้อนขนาดนะจ๊ะ บ่ธรรมดา พอเวลาพอแจกจ่ายอาหารนะคะ ก็คือหญ้านะคะ ให้แต่ละตัวครบแล้วก็สิเซาฮนนะคะ ก็จะกินของไผของมันจ้ะ พุ้นค่ะ เหลือตัวหนึ่งค่ะ บ่ทันได้กินนำหมู่จ้ะ น้องรวย รวยยังแนมอยู่ค่ะ เพราะว่าบ่ทันเอามาให้นะคะ เหลือน้องรวย รวยตัวสุดท้ายเลย โอ้ย มด ไปยืนไขว่มดบาดนะ นี่ อ๋อ เรื่องสังเกตพี่น้อง รวยได้คอกใหม่เด้อจ้า เฮ็ดตอนใดนี่หมอ
หลายมื้อ
เอา เว้าไป น้องรวยได้คอกใหม่นะคะ พ่อเพิ่นขยายคอก เออ บ่แม่นคอกใหม่ค่ะ ห้างใหม่นะคะ เพราะว่าเพิ่นโตแล้วนะคะ พ่อกะทำการขยายห้างให้นะคะ แต่ก่อนจะมีแค่ล็อกฝั่งทางนี้นะคะ ฮอดเสานี่นะคะ ฝั่งทางนี้นะคะ ที่ท่านนี่ก็เฮ็ดฝั่งทางนี้มานำนะคะ รวย มารวย รวย ได้คอกใหม่คือบ่บอกว่า เออ อยู่ไผอยู่มันล่ะค่ะบาดนี้ หลังจากที่ได้อาหารครบนะคะ พี่น้องคะ อ้นอัวยามมื้อแลงค่ะ ความขี้ดื้อของน้องๆแต่ละโตค่ะ มาฝากต้อนพี่น้องยามมื้อแลงนะคะ ความน่ารัก ความวัยซนของน้องวัวๆนะคะ แต่ละโตก็จะมีความน่ารัก มีความขี้ดื้อที่แตกต่างกันนะคะ นี่นะคะ กำลังกินหญ้า กำลังเพลินเลยค่ะพี่น้องคะ ฝากต้อนพี่น้องไว้ส่ำนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนูเล็กคนบ้านนานำนะคะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ พอไปส่ำนี้ค่ะพี่น้องคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ